อาเสียไข่ก็ได้กระหล่ำได้
ไม่เอา หกสิบเจ็ด
ได้นะคะ ดูก่อนได้ค่ะ
เจ้าฟ้าแมวไหม เลือกฟังแมวไข่ยังไงคะยี่สิบบาทสามร้อยห้าสิบจ้า
ร้อย
มีร้อนหวานหวานด้วยไหมจ้าชิมดูก่อนได้ ค่ะ เอาลูกพลับไหม อันนี้สามร้อยห้าสิบ
ตอนนี้ได้ยอปักแมวแล้วก็ของฝากเล็กๆน้อยๆ ผลผลิตทางการเกษตรเยอะมากครับ แต่จะเป็น ประเภทของที่อยู่บนภูเขาซะมากกว่าบัวหิมะครับ มีตั้งแต่เจ็ดโลร้อยสิบโลร้อย สามโลร้อยก็มีคัดเกรด เบบี้แครอท
ถามได้ดูได้นะครับ ดูหิมะไหมครับเมลอน
เจ็ดโลร้อยก็จะเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยสิบโลร้อยก็ไซส์เล็ก ห้าโลร้อยคัดเกรด อ่า แตงกวาญี่ปุ่นก็มีผักครับ ของสด
ได้จ้า
ต้นหอมเบบี้แครอท
สวัสดีจ้า
ถามได้ค่ะพี่โปยเยลลี่ไหม
ค่ะใกล้ๆกัน อันนี้ที่ถ่ายรูป ถ่ายรูปไหม นี่เป็นตลาดฝั่ง ขาออก
เอาคนละห้าโลไหม
เออมัน
ห้าโลพอทำได้นะคะพี่
โอหิมะชิมได้นะคะ
เนี่ยอยู่ออฟท้องเจก็จิตาก็หันยังเจอยู่ออฟท้องเจก็จิตได้เลยก็มอย
อันนี้เป็นขนมช็อกโกแลตอันนี้ตัวเล็กต้องชอบแน่ๆ
อันนี้เป็นช็อกโกแลตเหรอ
ใช่ค่ะน้องน้องเขาชอบช็อกโกแลตไหม
ก็เหมือนกัน
แบบยาวๆนี่เหรอ
เป็นเก้า
นี่ก็เป็นของหลังจากช็อปกระจุยกระจาย เต็มท้ายรถกันเลยทีเดียว ไปต่อครับ